สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูแซ่บๆกินกันนะคะเมนูที่ว่าแซ่บนั่นก็คือยำเห็ดนั่นเอง
คะ
เป็นเมนูที่เราทำกินบ่อยมากที่ว่าทำบ่อยอะทำกินกับเบียร์
ไอ
อันดับแรกเราจะเตรียมเครื่องยำกันก่อน เวลาทำจะได้หยิบใส่ได้เลย วันนี้เราจะใส่หมูยอด้วยนะคะ ใส่เครื่องจุกๆไปเลยค่ะ เตรียมหมูยอเสร็จเราจะมาหั่นเห็ดกันนะคะ เห็ดเราจะนำไปต้มให้สุกก่อน
ฮะ
มีทั้งเห็ดออรินจิและก็เห็ดชิเมจินะ เราไม่ชอบใส่เห็ดเข็มทอง
คะ
มันเคี้ยวยากติดฟัน ก่อนเราจะนำไปต้มนะคะ เราจะนำเห็ดไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ตอนต้มเห็ดเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเยอะเกิน
นะคะ
อ่ะ แล้วก็ถึงเวลาทำน้ำยำนะ เราจะตำพริกกับกระเทียมนะคะตำให้ละเอียดเลยค่ะตำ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 พริกไม่เยอะนะคะ
คะ
แต่เผ็ดมาก พริกละเอียดแล้วนะคะ เราจะมาปรุงน้ำยำกันค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย ผงนัว น้ำตาล เราจะใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ และความแซ่บก็คงเป็นมะนาวค่ะ เออ แล้วมีหอยแครงด้วยนะคะ เหลืออยู่ในตู้เย็น เราก็จะเอามาใส่กับยำเราด้วยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยว ชอบหวาน ชอบเค็มจัดไปเลยค่ะส่วนเรานั้นชอบหวานก่อนค่ะชิมน้ำยำโอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ เททุกอย่างลงไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยเออทำเสร็จต้องไปซื้อเบียร์และเมนูนี้มันเย้ายวนเหลือเกิน
เออ ทุกคนลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ
ทำง่ายๆไม่ยากเลย เออว่าแต่เมนูนี้ลืมใส่ไปอย่างหนึ่งค่ะ น้ำกระเทียมดองนั่นเอง ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ครบก็อร่อยไงเสร็จแล้วค่ะ
นี่